สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านก้าว family นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าที่เราจะเดินทางกลับนะคะ แม่ก็ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าค่ะ มาทำกับข้าวให้เราทานกันนะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับกันค่ะ แม่ก็ทำเป็นผัดพริกนะคะ แล้วก็มีต้มไข่เค็มนะคะซองน้อยนะคะ ค่ะนี่คุณสามีก็ไปบอกลูกชายนะคะ ซึ่งลูกชายกำลังนอนอยู่เลยนะคะ ว่ากลับก่อนนะ เดี๋ยวตอนวันแม่จะมาไหมค่ะ อันนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางกันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าค่ะทุกคนก็เริ่มสว่างแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแถวแถวนครศรีธรรมราชแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงแถวเพชรบุรีแล้วนะคะ คนขับก็ขับรวดเดียวมาคนเดียวเลยค่ะ ก็เลยมาพักกันนะคะที่จุดพักรถนะคะ ก็เป็นจุดที่สำหรับซื้อของฝากแล้วก็มีกาแฟกาแฟให้นั่งทานนะคะ เขาก็จัดบรรยากาศน่าถ่ายรูปมากเลยค่ะ ก็เลยไปแชะรูปกันสักสองสามรูปนะคะ แล้วเพื่อเป็นการพักผ่อนด้วยค่ะ คนขับเมื่อยน่าดูแล้วค่ะ จุดนี้ก็คือสามารถเข้าไปได้นะคะ แต่ต้องมีการซื้อตั๋วนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศข้างในค่ะ ตอนนี้เราก็แวะนะคะ ทานข้าวนะคะ เป็นข้าวเย็นนะคะ เพราะว่ากินข้าวเที่ยงตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็เริ่มหิวแล้วนะคะ ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ ต้มยำนะคะ มามาทานนี่ของสามีเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ส่วนร้านจะเป็นกะเพราหมู ร้านบอกว่ากะเพราร้านนี้เขาอร่อยดีแบบน่าจะขึ้นชื่อค่ะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะน้ำแดงนะคะ แล้วก็มาแวะกันที่แม่กิมลังค่ะ ก็เป็นจุดที่สำหรับซื้อของฝากนะคะ ก็มีของฝากค่อนข้างเยอะเลยค่ะทุกคน แล้วก็ทางร้านเขาก็คือทำตัวแพ็กเกจอะค่ะ ค่อนข้างที่ดึงดูดน่าซื้อแล้วนะคะ แล้วก็ดูแล้วก็คือสวยงามนะคะ เหมาะสำหรับเป็นของฝากทีเดียวค่ะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เดินทางกลับกรุงเทพเพื่อไปสู้งานกันต่อนะคะ ก็สำหรับวันคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากไปกับภาพบรรยากาศนะคะ ขนมของฝากที่ร้านแม่กิมลังนะคะ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายทีเดียวเลย ก็ฝากทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับบ้านก้าว family ด้วยนะคะ ในการทำคลิปตอบต่อไปค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน